ตอนที่แปดโง่กว่าคนโง่เสียอีก ยามนี้กลิ่นหอมของโจ๊กได้ลอยออกมาจากห้องครัวแต่เมื่อเช้าธัญพืชในโถหมดไปแล้วมิใช่หรือหรือว่าจะเป็นธัญพืชที่บุตรชายผู้มากความสามารถนำกลับมาด้วย ลูกรองของแม่กลับมาแล้วหรือเสียงของนางหวงดังมาจากในบ้าน หลินเว่ยเว่ยวางเนื้อและธัญพืชที่ซื้อมาไว้บนโต๊ะหินกลางลานบ้านจากนั้นก็ถือห่อยาเดินเข้าไปในห้องของนางหวง นางหวงกำลังเอนกายพิงหัวเตียงไม้แข็งๆโดยมีบุตรชายคนเล็กนั่งอยู่บนตั่งข้างเตียงพลางท่องคัมภีร์สามอักษรหนึ่งที่พี่สามเพิ่งสอนให้เมื่อครู่อย่างตั้งอกตั้งใจ นางหวงมองไปยังบุตรสาวคนรองด้วยต่างแห่งความรักและอาทรพลางถามเสียงเบาว่าลูกแม่หิวแล้วใช่หรือไม่อีกประเดี๋ยวโจ๊กก็ต้มเสร็จแล้วพอถึงตอนนั้นแม่จะให้เจ้าทานชามใหญ่ที่สุดเลย ทว่าหลินเว่ยเว่ยเอาซาลาเปาไส้เนื้อลูกใหญ่ที่ซื้อติดมาด้วยยัดใส่มือนางหวงท่านแม่ท่านทานสิเจ้าคะ จากนั้นก็ยื่นเค้กข้าวที่ตอนนี้มองรูปร่างเดิมแทบไม่ออกเพราะถูกทับจนแบนให้แก่น้องชายคนเล็กซึ่งกำลังใช้ดวงตาใสแจ๋วจ้องมองนางในแววตาของนางหวงเต็มไปด้วยความสงสัยเจ้าไปเอาซาลาเปาและเค้กข้าวมาจากที่ใดเราไม่สามารถเอาของผู้อื่นมาได้ตามอำเภอใจรีบนำไปคืนเขาเถิด ท่านแม่ในตอนนี้เองบุตรสาวคนโตก็ตะโกนเรียกมารดาเสียงดังลั่นราวกับเพิ่งโดนเหยียบหางมาอย่างไรอย่างนั้นท่านแม่ท่านดูสิว่าเจ้าเด็กโง่ไปเอาธัญพืชมากมายเพียงนี้มาจากที่ใดแถมยังมีเนื้อก้อนใหญ่ด้วยเจ้าค่ะ นางหวงเริ่มนั่งไม่ติดเตียงจึงพยายามลงจากเตียงให้ได้ทว่าด้วยความไร้เรี่ยวแรงจึงทำให้แข้งขาอ่อนจนล้มพับไปกับพื้นทันทีหลินเว่ยเว่ยเห็นดังนั้นก็เข้ามาประคองแขนของมารดาแล้วพาเดินไปที่ลานบ้าน สิ่งที่นางหวงได้เห็นเมื่อไปถึงลานบ้านก็คือข้าวเส้นหมี่ขาวแป้งข้าวโพดที่ถูกบดจนละเอียดลูกเดียวรวมถึงเนื้อขาหมูที่มีมันค่อนข้างน้อยแต่เนื้อเยอะของเหล่านี้ต้องใช้เงินกี่ตำลึงกว่าจะซื้อมาได้ ลูกรักเจ้าบอกแม่มาเถิดว่าไปเอาของพวกนี้มาจากที่ใดต่อให้เป็นตอนที่สามีของนางยังอยู่ก็มิกล้าพอถึงขั้นซื้อวัตถุดิบดีๆจำนวนมากมายเพียงนี้ หลินเว่ยเว่ยประคองมารดาให้นั่งบนเก้าอี้แล้วตอบว่าข้าซื้อมาเองเจ้าค่ะ ซื้อมาอย่างนั้นหรือแล้วเจ้าไปเอาเงินมาจากที่ใดคนโง่เยี่ยงเจ้าคงไม่คิดว่าเวลาซื้อของต้องใช้เงินซื้อเจ้าไปขโมยของพวกนี้มาใช่หรือไม่ท่านแม่อีกประเดี๋ยวว่าต้องมีคนมาขอให้พวกเราชดใช้เงินอย่างแน่นอนเจ้ากะพอถึงตอนนั้นท่านก็ให้พวกเขาจับนางไปชำระหนี้เถิดเจ้ากะบุตรสาวคนโตกำเบ็ดตกปลาในมือจนแน่นพร้อมกัดฟันพูดด้วยความโมโห บุตรชายคนเล็กของนางหวงกำลังถือเค้กข้าวแสนหอมหวานเอาไว้ในมือทั้งสองข้างเห็นได้ชัดว่าเจ้าหนูน้อยอดใจมิไหวจนน้ำลายไหลออกมาแต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตะวะก็ยังมิได้เปิดห่อเพื่อลิ้มลองรสชาติของมันและพอเจ้าหนูน้อยได้ยินคำที่พี่ใหญ่กล่าวออกมาทันใดนั้นดวงตาใสแป๋วก็เต็มไปด้วยความกังวลพี่รองมิได้โง่อีกทั้งยังซื้อเค้กข้าวมาฝากข้าด้วยมิว่าอย่างไรข้าก็จะไม่ยอมให้พี่รองถูกจับตัวไปเด็ดขาด หลินเว่ยเว่ยใช้สายตาที่คล้ายกำลังมองคนโง่หันไปมองพี่สาวของตน เจ้าคิดว่าคนในร้านขายธัญพืชและร้านขายเนื้อเป็นท่อนไม้หรือไรหากข้าขโมยขึ้นมาจริงๆเจ้าคิดว่าข้าจะออกมาจากเขตเริ่นอันได้หรือ สายตาของนางไปกระตุ้นต่อมโทสะของพี่สาว ทันในนั้นพี่สาวก็กระทืบเท้าด้วยความโกรธแล้วชี้หน้าเตรียมด่าทว่าหลินเว่ยเว่ยสูดจมูกแล้วชี้ไปทางห้องครัวจกได้ที่แล้ว ดูเหมือนว่าการกระทำของบุตรสาวคนโตโดนกดปุ่มหยุดไปชั่วขณะเพราะนางแทบอดใจมิไหวที่จะสั่งสอนเจ้าเด็กโง่คนนี้ทว่าก็ต้องอดใจไว้แล้วเดินเข้าไปในห้องครัวเพื่อยกโจ๊กหม้อโตออกจากเตา ส่วนเจ้าหนูน้อยก็นำห่อเค้กข้าวยัดใส่มือของพี่สาวคนรองอีกครั้งพี่รองขนมชิ้นนี้ต้องแพงอย่างแน่นอนท่านรีบนำมันไปคืนเถิดในเมื่อเราเอาของเขามาก็ต้องนำกลับไปคืนเจ้าของ หลินเว่ยเว่ยถือโอกาสตอนที่เจ้าหนูน้อยมีทันได้สังเกตรีบบิดเค้กข้าวเป็นชิ้นเล็กๆแล้วยัดใส่ปากเจ้าหนูน้อยอย่างรวดเร็วดูสิตอนนี้เจ้ากินมันไปแล้วข้าเอาไปคืนมิได้แล้วล่ะข้าตั้งใจซื้อมาให้เจ้าโดยเฉพาะเลย ในที่สุดหลินจือเหยียนก็มองหน้าพี่รองที่โง่เขลาของตนเวลานี้นางสวมเสื้อผ้าบุรุษตัวหลวมแสนซอมซ่อ นางยังมีรูปร่างบึกบึนและมีใบหน้ากลมโตเช่นเดิมทว่าดวงตาคู่ที่เคยไร้ชีวิตชีวาและความเฉลียวฉลาดได้กลับมามีประกายอีกครั้ง วันนี้เขาเพิ่งกลับถึงบ้านก็ได้ยินท่านแม่บอกว่าพี่รองตกจากภูเขาจากนั้นสมองของนางก็กลับมาเป็นเหมือนคนปกตินางมิได้โง่เขลาแล้วใช่หรือไม่เขาเองก็ไม่อยากเชื่อเรื่องนี้หรอกทว่าคำที่พูดออกมาเพียงสั้นๆและการกระทำที่แสนเรียบง่ายของนางเมื่อครู่กลับสามารถหยุดคำด่าของพี่ใหญ่ได้สำเร็จนี่คือเรื่องบังเอิญหรือว่าจงใจให้เป็นเช่นนี้ หากมิใช่เรื่องบังเอิญก็หมายความว่าพี่รองจอมโง่เขลามิใช่แค่หายโง่เท่านั้นในทางตรงกันข้ามคือฉลาดขึ้นอีกด้วย หลินจือเหยียนเพ่งมองหลินเว่ยเว่ยอย่างพินิจพิจารณา นางหวงที่เห็นเหตุการณ์เช่นนี้ก็เผยสีหน้ากังวลออกมาลูกรองเจ้าบอกแม่มาเถิดว่าไปเอาเงินซื้อเนื้อและธัญพืชมาจากที่ใดแม้ว่าบ้านของเรายากจนแต่ก็มิควรทำเรื่องผิดศีลธรรม ข้าได้เงินมาจากการขายหมูป่าเจ้ากะหลินเว่ยเว่ยเอาเงินอีกแปดตำลึงกับห้าอีแปะออกมาจากกระเป๋าอกเสื้อตัวเก่าแล้วยัดใส่มือของมารดาดูสิว่าตอนนี้ครอบครัวของพวกเรามีเงินแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับสิ่งใดใช่หรือไม่ หมูป่าพี่สาวได้ยินดังนั้นก็หันขวับมามองทันทีที่แท้เจ้าก็เป็นคนเอาหมูป่าตัวเมื่อวานไปซ่อนนี่เองไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใดพวกลุงต้าซวนไปหามันไม่เจอ หลินเว่ยเว่ยได้ยินเช่นนั้นก็อดประชดคืนมิได้ก็ใช่น่าสิหากไม่เอาไปซ่อนแล้วคนโง่เช่นเจ้าก็คงพาคนขึ้นไปแบ่งเนื้อหมูป่าจนหมด ตอนที่หมูป่ากำลังวิ่งไล่พี่สาวคนนี้ก็เป็นคนเดียวที่วิ่งหนีจนแทบมิสนใจความเป็นความตายของผู้ใด แต่พอหมูป่าถูกฆ่าตายก็รีบวิ่งแจ้งไปตะโกนให้ชาวบ้านมารวมตัวกันบนภูเขาเพราะกลัวว่าจะไม่ได้แบ่งเนื้อหมูป่าให้ชาวบ้านคนอื่นโชคดีที่นางมีมิติน้ำผู้วิญญาณคอยช่วยให้สามารถซ่อนหมูป่าไว้ได้ นางเองก็มิอยากเสียเปรียบให้ผู้ใดทั้งนั้น พี่สาวก็คาดมิถึงว่าจะมาถูกด่าเป็นคนโง่โดยคนโง่ในสายตาของตนจึงทำให้โมโหจนแทบขว้างปาข้าวของทิ้งเสียให้ได้พวกลุงต้าส่วนขึ้นไปบนภูเขาเพื่อช่วยตามหาเจ้าเช่นนั้นการแบ่งเนื้อหมูป่าให้พวกเขาก็เป็นเรื่องสมควรมิใช่หรือ ข้ามิใช่แม่พระเช่นเจ้าตอนนี้บ้านกำลังอดอยากจนแทบไม่มีข้าวกรอกหม้อแล้วยังต้องมาแบ่งเนื้อหมูป่าให้ผู้อื่นอีกเจ้าอยากเห็นครอบครัวอดตายหรือไร แม้พี่สาวจะไม่เข้าใจว่าแม่พระมีความหมายอย่างไรแต่ก็พอมองออกว่าคำที่น้องสาวเอ่ยออกมาต้องมิใช่คำที่ดีแน่นอน ดังนั้นนางจึงกำมือแน่นในขณะที่กล่าวว่าหลังจากท่านพ่อตายไปครอบครัวของเราก็ขาดเสาหลักพวกเรายังต้องพึ่งพาเพื่อนบ้านอีก ผู้ใดบอกว่าครอบครัวของเราไม่มีเสาหลักเจ้าเอาน้องชายคนโตไปไว้ที่ใดหลินเว่ยเว่ยตบบาหลินจือเหยียนทว่าแรงตบนี้สำหรับน้องชายคนโตถือว่าหนักอายุมิน้อยทำเอาเจ้าตัวถึงขั้นกัดฟันอดทนจากนั้นนางก็หันไปอุ้มน้องชายคนเล็กที่อยากกินเค้กข้าวใจจะขาดขึ้นมาแล้วยังมีสุภาพบุรุษตัวน้อยเยี่ยงน้องสี่อยู่อีกทั้งคน เมื่อเจ้าหนูน้อยถูกเห็นความสำคัญจึงพยักหน้ารับอย่างให้ความร่วมมือหากข้าโตแล้วจะหาเงินมาเยอะๆเพื่อเลี้ยงท่านแม่และพวกพี่สาว หลินเว่ยเว่ยยกตัวเจ้าหนูน้อยขึ้นสูงสองสามครั้งรอยยิ้มไร้เดียงสาและแววตาใสของเขาสามารถทำให้อารมณ์ที่ขุ่นมัวและความตึงเครียดของหลินเว่ยเว่ยผู้ทะลุมิติมาได้ผ่อนคลายในทันทีทันใด หลินจือเหยียนนวดบ่าของตนดูท่าคราวนี้ต้องฟกช้ำอย่างแน่นอนเขากัดฟันกรอดในขณะที่แอบถลึงตาใส่หลินเว่ยเว่ยนางจงใจกลั่นแกล้งข้าเป็นแน่ พี่สาวคนโตทนไม่ได้ที่เห็นน้องชายคนเล็กสนิทสนมกับเจ้าเด็กโง่เช่นนี้ภายในใจแอบก่นด่าเจ้าหนูน้อยด้วยความโมโหแล้วยังมิวายส่งสายตาดุไปยังเจ้าหนูน้อยอีกด้วยเด็กน้อยคนนี้ถูกซื้อด้วยเค้กข้าวเพียงชิ้นเดียวแต่ด้วยความที่นางเป็นคนไม่ยอมคนจึงตะโกนแย้งขึ้นว่าน้องสามต้องเรียนหนังสือเพื่อสั่งสมความรู้ความสามารถเจ้าจะให้เขากลับบ้านมาทำไร่ไถนาหรือไรเช่นนี้ที่ร่ำเรียนมาตลอดหลายปีก็ถือว่าเสียเปล่า หลินเว่ยเว่ยยังพูดต่อไปอย่างไม่ยี่ระแล้วข้าบอกว่าจะให้เขาหยุดเรียนหรือที่บ้านก็ยังมีเจ้ากับข้ามิใช่หรือไรข้าสามารถขึ้นเขาไปล่าสัตว์เพื่อหาเงินมาส่งน้องชายได้ร่ำเรียนและซื้อแท่นหมึกกับพู่กันได้ยิ่งไปกว่านั้นข้ายังซื้อเค้กข้าวมาให้น้องชายคนเล็กของพวกเราอีกด้วย พี่สาวได้ยินเช่นนั้นก็มองด้วยสายตามิอยากเชื่อเจ้าน่าหรือผู้ใดจะไปรู้ว่าภายภาคหน้าสมองของเจ้าจะไม่กลับมาโง่เขลาอีก พอได้แล้วนางหวงปรามบุตรสาวคนสาคนแล้วโค้งคำนับฟ้าดินไม่หยุดขอบคุณฟ้าดินขอให้ลูกของข้าปลอดภัยขอให้จิตวิญญาณที่ไม่ดีพลันหายไปจิตวิญญาณที่ดีคงอยู่ตลอดกาลขอสวรรค์คุ้มครองลูกคนรองของข้าด้วยเถิด หนึ่งคัมภีร์สามอักษรหรือซันจื้อจริงเป็นแบบเรียนอมตะของจีนเนื้อหาประกอบด้วยหลักคำสอนความประพฤติดีงามภาษาวรรณกรรมและประวัติศาสตร์